จับปลาการกุศลหนองนะคุยเชือกพี่น้อง อันนี้แหฝั่งพี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง ตอนนี้ปลาหลายอยู่พี่น้อง ที่กัด เอาบ่ เอาล่างตึกไหม นวลจันทร์ครับ นวลจันทร์ 1 กิโล ขึ้นเลยพี่น้อง รอลุ้นปลาใหญ่พี่น้อง สิมีบ่มื้อนี้ อยู่หนองคุยเชือกครับ ตำบลหนองบัว อำเภอโกสุมพี่น้อง จังหวัดมหาสารคามพี่น้อง แหฝั่ง 200 ไปนะ แพ 400 ได้แล้วครับ ปลากิน หมานบ่ หมานบ่ ยก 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 เสื้อสีชมพูพี่น้อง ได้แล้วปลากินครับ 3 โล 3 โล โอ้ บ่ปลากิน ปลายี่สบ ยี่สบใหญ่พี่น้อง 3 โลขึ้นแล้วครับ รอลุ้นปลาบึกครับพี่น้อง เพราะว่ามีปลาบึกตัวละ 10 กว่าโลอยู่ อ้าว ยาวไปแหฝั่ง เวลาซื้อแพ เวลาก้นแพไปเลยเฮา วัน ทู ทรี สะดุ้งบ่ทันได้ขึ้นพี่น้อง ตอนนี้แหแพขึ้น ขึ้นดีพี่น้อง แหฝั่งก็ทันได้ หลุดบ่ เอา ลุ้น เอา เตะตีนเลย เตะตีนเลย ย่างไป แหฝั่งพี่น้อง มาลุ้นไปว่าปลาใหญ่เข้าจักสิหลุดบ่หลุดไป มาลุ้นนำกัน เอา เอา คนหนุ่มไฟแรงพี่น้อง แหฝั่ง 200 หมานบ่หมานมื้อนี้ล่ะ เพิ่นว่าปลาใหญ่เข้าไป ลุ้นกันพี่น้อง ไปเลย โอ้ย ฟ้าวพี่น้อง ฟ้าว ฟ้าว หมานๆ พี่น้องเด้อ